เอา มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่ง <laughs> มื้อหนึ่งที่เป็นมื้อลงแขกพบปะสังสรรค์ซึ่งกันและกัน คือคุณแม่แขก แม่นาง แม่ธัญญา <laughs> เนาะ ได้มาเยี่ยมถามข่าว ยามถามข่าวอีก มีมื้อใดว่างๆ ก็มาพบปะสังสรรค์ มีอาหารดีๆ ก็มา วันโอ้ มีฮอดกุ้ง ฮอด มีฮอดกุ้ง ฮอดกุ้ง ฮอดปิ้งไก่ ตำมะกอ ตำปลา นุชชาติมาเด้อ ขนมเส้นพร้อม นุชมาเด้อ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ คุณแม่ธัญญา คุณแม่แขก คุณแม่นาง พร้อมกับหลาน ไอ้วันใหม่ ไอ้เอิญ <laughs> โอ้ หลายอยู่ครับ กินอยู่ล่ะ กินอยู่ สิกินอยู่ กินอยู่ กินอยู่ กำลังถ่ายวิดีโอ <laughs> เอา
มันอยู่ไกลระยะสั่นละ
เอาตัวนี้แม่ เอาตั้งแต่พัดลมมา
พัดลมติ
เดี๋ยวมาขวางเถอะ
เอาเย็น
เอามา จมมา
ถึงวันใหม่หยังก็มากินนำกันนี่ล่ะ โอ้ย มีไม้มา อุ่น แม่นาง แม่แขกแล้วก็ โอ้ย เป็นแม่ครัวมา เทิงกุ้ง โอ้ย กุ้งอะขนาดเลย หนูเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ชาติเอ้ย <laughs> ขนาดเลย แม่ธัญญา ชุมแพครับ ช่วงนี้แค่นี้แล้วเนาะ เดี๋ยวช่วงต่อไปค่อยพากันอีกไหมครับผม